นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดู 5 คลิปวิดีโอที่ถ่ายติด Slender Man ชายไร้หน้ากันได้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอแรกนี้นะครับได้มีชายคนหนึ่งนะครับได้ไปสำรวจในบริเวณบ้านร้างป่าร้างนะครับ ก่อนที่จะได้พบกับมัน ผีไร้หน้า Slender Man นะครับ และในคลิปวิดีโอนี้ Slender Man ทำให้ไม้กางเขนไฟลุกอีกด้วย คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
As I walk through the valley of death, I fear no evil. Ah, I fear no evil. As I walk through the valley of death, I fear no evil. Ah, I fear no evil.
คลิปวิดีโอต่อมานี้นะครับก็มียูทูบเบอร์2คนนะครับได้เข้าไปสำรวจในป่าร้างในตอนกลางคืน ก่อนที่กล้องของเขานะครับจะได้จับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Slender Man ไว้ได้ และหลังจากนั้นกล้องก็ตัดไป หวังว่าทั้งคู่ก็จะปลอดภัยดีนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้จากกล้องหน้ารถ คลิปวิดีโอนี้นะครับได้มีชายนะครับคนหนึ่งนะฮะเขาเนี่ยได้ขับรถกลับบ้านตามปกติเหมือนทุกๆวัน แต่ครั้งนี้อยู่ดีๆนะครับ วิทยุของเขาก็มีเสียงประหลาดขึ้นมา และกล้องก็ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณแทรกซ้อนนะครับ และก่อนที่กล้องหน้ารถจะตัดไป ก็ได้จับภาพสิ่งมีชีวิตประหลาดเอาไว้ได้ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอสุดท้ายนี้นะครับ มีชายคนหนึ่งนะครับ เขาเนี่ยได้ถ่ายคลิประหว่างที่เขานะครับ ปั่นจักรยานไปมา และอยู่ดีๆนะครับ ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ เดินเข้ามาในกล้อง ก่อนที่ชายคนนี้จะเห็น และก็รีบเก็บกล้องและหนีนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี้นะครับเป็นรูปภาพที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆนะครับ ภาพนี้เนี่ยมีคนอ้างว่าเขาได้ถ่ายได้ไว้จริงๆนะครับ ซึ่งเป็น Slender Man นะครับที่จูงมือเด็กสาวหรือคือลูกของคนที่ถ่ายเนี่ยพยายามเดินหนีเข้าไปในป่า และผู้ปกครองของเด็กเนี่ยก็ได้ถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้ เลยกลายเป็นภาพที่โด่งดังมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมๆกันนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ชอบหรือเปล่าครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้นะครับ จบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ